สวัสดีค่ะทุกคนแอด Hera นะคะ วันนี้แอด Hera จะมาแจ้งชื่อ IC เพื่อขอยศบน Discord นะคะ โดยการที่เราจะขอยศ Discord นะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Discord ห้องแจ้งชื่อ IC และขอยศได้เลยนะคะ โดยวิธีการขอยศ Discord นะคะ จะมีหลักเกณฑ์ตามนี้เลย โดยหลักเกณฑ์จะมีตามนี้นะคะ ก็คือข้อ 1 ตั้งชื่อนะคะ จะต้องเป็นชื่อ underscore นามสกุลภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ จะต้องไม่มีคำหยาบคาย ไม่มีตัวเลขในชื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยชื่อเนี่ยจะสามารถตั้งพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด หรือพิมพ์เล็กทั้งหมด หรือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ทั้งหมดก็ได้นะคะ ตามแบบนี้ได้เลยแบบประมาณนี้นะ ถ้าสมมติว่าทุกคนได้รับยศแล้วนะคะ ทุกคนจะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกแบบนี้ขึ้นมา แล้วชื่อก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีนะคะ หลังจากที่ได้รับยศนะคะ ให้ทุกคนเลือกหาหมวดหมู่ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์นะคะ และห้องดาวน์โหลดตัวเกม โดยที่ในห้องนี้นะคะ จะมีแบ่งหมวดระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ทุกคนเลือกในหมวดที่ตัวเองใช้นะคะ โดยวันนี้แอดจะมาสอนวิธีการโหลดคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้น เราเลื่อนไปที่ตรงนี้แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ แต่กดดาวน์โหลดต่อได้เลย จากนั้น มีข้อความขึ้นมานะคะ กดเก็บไว้แล้วบันทึกเป็นค่ะ สามารถเลือกโฟลเดอร์ที่จะโหลดได้เลยนะคะ แต่จะแปะไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนปิดโปรแกรมนี้ไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้กดดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมีการแจ้งเตือนป้องกันนะคะ ให้ทุกคนกดทำที่ว่าข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นกดยืนยันเรียกใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นรอโหลดสักครู่นะคะ
5 minutes later.
หลังจากที่ขึ้นหน้าดาวน์โหลดนะคะ ให้ทุกคน สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ ตรงไหนก็ได้นะคะ ให้ทุกคนกดที่ดาวน์โหลดเกมนะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ จากนั้นกดเลือกโฟลเดอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็รอโหลดสักครู่นะคะ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เอาไว้ที่เดสก์ท็อปก็ได้ หรือว่าในโฟลเดอร์ส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็รอโหลดสักครู่หนึ่ง
A few minutes later.
หลังจากที่โหลดข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ จะมีหน้าแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ ให้ทุกคนกดโอเคนะคะ ก็จะมีการ restart launcher หนึ่งรอบ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นเข้าเล่นเกมอย่างนี้ ให้ทุกคนคลิกมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนใช้ชื่อที่ ตัวเองกรอกไว้ใน IC Discord นะคะ เดี๋ยวจะเอาตัว เอาให้ดูนะคะ หลังจากนั้นกด Enter และชื่นแจ้งเตือนสำเร็จว่าได้บันทึกชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ พอขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ให้ทุกคนกดเข้าเล่นเกมได้เลยค่ะ การสมัครสมาชิกนะคะ จะมีขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมา โดยจะมีชื่อของเรานะคะในนี้ แล้วก็จะแจ้งว่าตัวละครได้ไม่ลงทะเบียน โดยช่องว่างนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ใส่รหัสผ่านที่ท่านจำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ตัวเลข ตัวอักษร อะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ ถ้าหากจำไม่ได้เนี่ย จะต้องมีการกู้คืนรหัส ซึ่งยากมากๆนะคะ ให้ทุกคนกรอกไปเลย จากนั้นให้กดลงทะเบียน1ครั้งนะคะ เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นแจ้งว่าชื่อตัวละครของคุณ ตืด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 ได้ทำการสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ให้ทุกท่านกรอกรหัสผ่านที่กรอกไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนมาเลือกที่หัวข้อเพศ เลือกเลยนะคะว่าจะระบุเพศชายหรือเพศหญิง จากนั้นก็ให้ระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ทุกคนต้องการก็ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดแก้ไขนะคะ แล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้นกดเลือกได้เลย จะมีการยืนยันขึ้นมานะคะ ว่าต้องการยืนยันจริงใช่ไหม จะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะ หลังจากที่คุณเช็คนะคะ เลือกชื่อนะคะ ชื่อเพศ แล้วก็วันเกิดนะคะ ให้ทุกคนกดยืนยันได้เลย จากนั้นนะคะก็จะมีหน้าแจ้งเตือนนะคะ ของขวัญเด็กใหม่ มีช่องกระเป๋า 15 ช่อง ความจุ 50 เงิน 5,000 ปลาทู 5 ตัว น้ำเปล่า 5 ขวด กาชาปอง 1 อัน แล้วก็มีนี่นะคะ รถ 1 คัน จากนั้นก็จะระบุเบอร์ติดต่อตามนี้เลยค่ะ หลังจากนี้ถ้ามีปัญหาใดสามารถติดต่อ Discord นะคะ กด Ticket เพื่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันนะ